ดูนะครับว่าศิลปินศิลปินเยอะขนาดไหนนี่ขนาดเข้าแถวเป็นเฟรมกล้องไม่ได้แล้วมันล้นไปนู่นนะครับ
ยังมาไม่ครบด้วยพี่
คือจริงๆแล้วยังมีพี่บิลลี่กำลังโชว์อยู่ตอนนี้
ใช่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 ครับ
มีพี่ก้องสารัตน์กำลังมานะครับ
ใช่ใช่ครับ
ก็หลายๆคนแล้วมีพี่ไทยธนาวุฒิ ไทยด้วยครับ นะครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่รวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
เพื่อเราทำบุญกันนะ
ครับ
ทำบุญกันเพื่อเด็กเด็กเด็กพิเศษ
ครับ
ในโรงเรียนเด็กพิเศษที่จะสร้างขึ้นที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ตอนที่พี่อีทเชิญชวนทุกคนนี่คือแบบคิวว่างเลยไหมคะ
ตอนนี้ เช็คเช็คกันล่วงหน้าก่อนเหมือนกันนะครับอยากให้มันตรงกัน
ของผมคุยกันบนบนเครื่องบินเลยฮะ
คุยกันคุยคุยกันที่สูง
ครับ
ที่สูงใช่
รู้สึก
สำหรับผมเป็นความรู้สึกอีกมิติหนึ่งที่เราลงไปทำซึ่งมันเป็นอีกแขนงหนึ่งซึ่งจริงหลายๆหลายๆมิติในบ้านเราเนี่ยที่เราต้องร่วมมือกันมันมีอีกเยอะแต่ในส่วนของการสร้างโรงเรียนนี่ถือเป็นครั้งแรกถือเป็นครั้งแรกนะครับซึ่งซึ่งโรงเรียนนี้ก็พิเศษอีกต่างหากก็คือเป็นของน้องๆที่ไม่ได้รับโอกาสในการฟื้นฟูจริงๆเลย ตอนนี้มันจะเป็นโรงเรียนมาตรฐานโรงเรียนแห่งที่สองแห่งแรกคือที่หัวหินแห่งเป็นโมเดลไปแล้วและแห่งที่สองก็คือทองผาภูมิมีตั้งสี่อำเภอซึ่งตรงนั้นจะมีเด็กน้องๆที่อยู่ตามเชิงเขาชายเขาเยอะมากที่เป็นแบบนี้เพราะว่าในพื้นที่ตรงนั้นมันมีสารปรอทที่อยู่ปนเปื้อนในน้ำที่มีผลเกี่ยวกับสมองเกี่ยวกับร่างกายต่างๆที่บิดเบี้ยวนะครับเยอะมาก
อืม
เราก็ไปเห็นตรงนั้นแล้วก็ดีใจที่ได้เจอกับพี่จันก็มาคุยตรงกันว่าเราจะหาเงินร่วมกันนะครับซึ่งรายได้ที่จะจะเกิดขึ้นในการสร้างโรงเรียนครั้งนี้ อย่างน้อย ยี่สิบห้า ล้านบาทเพราะว่ามันจะมีส่วนของห้องพักครูด้วยโรงเรียนด้วยแล้วก็ที่พักสำหรับพ่อแม่ที่พาเด็กมาด้วยไม่สามารถที่จะพามาเช้าแล้วก็กลับเย็นได้เพราะเขาอยู่กันไกลมากบางทีอาจได้นอนค้างคืนเพื่อเด็กได้บำบัด แต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่ามันเป็นผลได้เลยสัมผัสได้เลยที่ไปเห็นมาก็คือว่าพัฒนาการมันเกิดขึ้นจริงเมื่อมันมีการรักษาที่ตรงรูปแบบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นห้องธาราบำบัดห้องแสงห้องเสียงห้องสี
ครับ ครับ
เออมันมันอยู่ในหลักการของการรักษาที่ที่ตรงที่สุด แล้วก็พัฒนาการมันเกิดขึ้นจริงๆครูมาเล่าให้ฟังว่า น้องเข้าไปประมาณไม่ถึงเดือนมีพัฒนาการโอ้เรารู้สึกดีซึ่งก็เลยมาชวนชวนเพื่อนๆกันครับ
อิ่ม ทำรู้สึกอิ่มอิ่มเอิบนะฮะแล้วก็รู้สึกว่า แหมทำให้น้องเขาได้พัฒนาการขึ้นมาเนี่ยถือว่า
ใช่ใช่
เรื่องพวกนี้พี่อีทถนัดมากๆเลยเรื่องการทำทำความทำความทำประโยชน์ให้สังคมแบบนี้
แล้วก็ขอบคุณอยากขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับทุกคนหลายๆคนที่มาอยู่ในที่นี้ด้วยนะครับก็คือครั้งนี้
ครับ
เพื่อนๆเอาวงมาเองออกค่าใช้จ่ายกันเองมาเต็มวง ทุกอย่างเพื่อไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเพื่อจะมาร่วมทำบุญในครั้งนี้
หนุ่มกะลาด้วยเนาะใช่ไหม
น้องหนุ่มกะลาด้วยอีกคนหนึ่งกำลัง
หนุ่มกะลาด้วย
อ่าใช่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 
มาตาม
กะลาด้วย
ใช่
บนเวทีคืนนี้น่าจะยาวแล้วก็เต็ม
โอ้โห
อยากให้ทุกคนมาและขอบคุณนะครับทุกคนที่มาร่วมไม่ว่าจะบุญมาทางไหนที่ในเพจจันนะครับก็จะเห็นว่าบัญชีอะไรก็สามารถบริจาคเข้ามาได้เพื่อร่วมกันกับเราคนละเล็กคนละน้อยนะครับ เอ่อตรงนี้มันก็เป็นประโยชน์ร่วมกันโมทนาบุญร่วมกันเออพี่ใหญ่ผมอยากให้พี่ใหญ่ฝากในเรื่อง ตอนนี้คือเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนเพราะพี่ใหญ่เป็นคนอุบลราชธานีครับ
ครับ
ก็ อยากฝากกำลังใจแล้วก็ความห่วงใยนะครับไปให้ พี่น้อง จังหวัดชายแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับผมโดยส่วนตัวเป็นคนอุบลราชธานีอยู่แล้วนะก็เป็นพื้นที่ตรงที่ ประสบเหตุครั้งนี้ครับก็
อืม
ขอฝาก
อืม
กำลังใจแล้วก็ความห่วงใยไปให้ พี่น้องข้าราชการทหารตำรวจนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวไทยที่อยู่ชายแดนทุกท่าน
ในศูนย์อพยพ
ใช่ใช่ครับก็เป็นกำลังใจให้ครับแล้วก็เดี๋ยว
ชั่วคราวด้วยนะ ครับ
วันหนึ่งก็จะผ่านพ้นไปนะครับ
ครับใช่
ก็ต้องดีครับ
นี่น้องโอ่งเพิ่งมาครับน้องโอ่งดีดีโนมอลครับอยู่ข้างหลังครับผม มือกีตาร์ดีโนมอลนะครับก็ก็ทุกคนแสดงความห่วงใยผมขอเสริมพี่พี่ใหญ่นิดนึงนะครับพวกเราทุกคนเดี๋ยวจะส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทหารพลเรือนทางพี่น้องตำรวจทุกคนที่ทำงานอย่างขมักเขม้นนะครับป๊า ป๊าฝากกำลังใจให้
อ่าใช่ใช่
พี่น้องทหารเรา
สู้ครับทหารคือกำลังสำคัญที่สุดที่ปกป้องประเทศ เราต้องให้เกียรติทหารมากๆแล้วก็เห็นความเสียสละเราเสียชีวิตกำลังพลไปก็หลายรายแล้ว นะครับคนไทยต้อง ภูมิใจเป็นหนึ่งครับ
ก็ส่งกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคนโมทนาทุกคนด้วยในครั้งนี้ครับ
ผมขอบคุณทุกคนนะครับ
เห็นว่ายอดบริจาคครั้งนี้ค่อนข้างสูงแล้ว
ผมว่าน่าจะเกินล้านโอ้ดีใจมากครับดีใจมากดีใจมากแล้วตอนนี้เอ่อจากงบที่ตั้งไว้อย่างต่ำยี่สิบห้าล้านตอนนี้ก็ไปครึ่งแล้วสิบสอง สิบสามล้านแล้วครับเสาขึ้นแล้วครับป้า
ว้าวสุดยอดสุดยอดไปเลยวู
ตอนนี้เสาโรงเรียนขึ้นแล้วเร็วมากครับ
้
เราได้กรมการทหารช่าง ซึ่งออกเครื่องมือเครื่องกลหนักต่างๆลงให้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย
ดี
มันเลยเร็วครับมันเลยเร็วครับ
สุดยอด
อันนี้ก็ทหารอีกแล้ว ก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ บริจาคเพิ่มเติมครับก็ในเพจของอีจันนะครับใน Facebook ถ้าทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนมีก็เปิด Facebook จะเจอเพจอีจันก็จะลงเลขบัญชีไว้นะครับในการสร้างโรงเรียนเด็กพิการเด็กพิเศษครับผมโรงเรียนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับ
วันนี้จัดเต็มทุกคนเลยนะคะ
ครับ
เต็มแน่นอนครับ
จัดเต็มจัดเต็มครับครับ
นี
โอ้โห่
เอาถ้าได้ก็เอาเลยนะถ้าได้ก็เอาเลยนะ
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ใช่ใช่ มันก็ดีครับพี่ไทยมาพี่ไทยธนาวุฒิครับพี่ไทย
พี่ไทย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 
เชิญครับพี่ไทยครับ
อันนี้ก็โอ้โหส้มมาเลยส้มมาเลย
นั่นนะ
สมเลย
ส้มมาเลย
มาครับพี่มาครับพี่
อ่าพี่ไทยก็เพิ่งมาครับ
พี่มา
ไทยเหรอ
ครับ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 
เชิญเลยพี่
เมื่อกี้คุยเรื่องอะไรกัน
อ่าให้กำลังใจ
อ๋อ
พี่ทหารรวมไปถึงเรื่องของโรงเรียนที่พี่อีทจะไปสร้างที่กาญจนบุรีครับพี่
อ๋อครับครับ อ๋อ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 ครับครับ
ยังไปยังงงอยู่
กำลังใจให้กำลังใจทหารก่อน
อ๋อครับ
อ่า
อ๋อครับก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทหารหาญที่รบ
กำลังใจได้
ที่เสียสละแทนพวกเรานะครับ <laughs> พวกเราเป็นห่วงทุกคนเลย
อืม
ถ้ามีอะไรให้พวกเราได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือ ยินดีครับ
เรารักประเทศเหมือนกัน
ใช่ครับ
เพราะเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเรา
ครับ
ครับ
ซึ่งมันจะถูกแบ่งแยกกันไม่ได้
ครับ
นะ
รวมเลือดเนื้อเป็นชาติเชื้อไทย
หัวใจ ใช่ใช่
เราต้อง
ใจนี้รักสงบแต่รบไม่ขลาด
แล้วขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียไปแล้วด้วยนะครับผมก็ขอขอแสดงความไว้อาลัยด้วย
ครับ
แล้วก็ยังส่งกำลังใจให้ทุกคนที่ ยังต้องต่อสู้อยู่ แล้วก็ต้องลี้ภัยกันนะ
ฝากชาวบ้านด้วยฝากชาวบ้านติดตามข่าวสารของทางทางราชการนะครับว่าอพยพอะไรยังไงเพราะตอนนี้
ดีมาก
คือวิถีกระสุนมันไกล
ครับ
นะครับก็ ฝากความร่วมมือ
ครับ ฝากเรื่องแชร์ข่าวสารด้วยนี่สำคัญนะครับ
ฟังข่าวสาร ใช่แชร์ข่าวสาร
พวก fake news อะไรแบบนี้ฮะก็ก็เช็คดีๆนะฮะ
ทางการใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ
แต่ก็แต่อยากจะได้ข้อมูลที่มัน
อันนี้
ครับ
ชัดเจนแล้วก็ถูกต้องเนี่ยก็เชิญที่เพจของทางทหาร
ใช่
ตรงน่าจะมีเลย
ครับ
น่าจะดีกว่า
ใช่ใช่อันนี้น่าน่าจะเป็นเรื่อง
มีสติก่อนจะแชร์ครับผม
น่าจะเป็นเรื่องที่ซีเรียสนะครับเป็นเรื่องที่
ครับ
ใช่
จริงจังนะที่เราจะช่วยกันปกป้องข้อมูล
ครับ
ครับ
ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนกำลังพลอยู่จุดไหนต้องไม่ลงนะครับ
ครับ
ครับครับ
ต้องเป็นความลับ
ครับ
เพื่อประเทศชาติของพวกเราครับ
ครับผม
โอ้โห
ไปมากอยากไปมาก
น่าสนใจมาก
รอคน คนรวบรวมดีกว่า
เราคน
อ่
ให้เราร่วม
สนับสนุนด้วย
ารอคนที่จุด
อ่าจุดประกาย
จุดจุดประกายพวกเรา
ครับ
ครับ
เราอาจจะไป ไปช่วยเขาเรียกว่าอะไรนะซับน้ำตาหรือไปให้กำลังใจ
ไม่เราให้กำลังใจ
หรือไปทำอะไรกิจกรรมที่
มี มีส่วนในร่วม ในในการทำอาหารแจกอาหารชาวบ้านได้พบเจอชาวบ้านได้พบเจอผมอยากเจอน้องๆทหารมากๆน้องทหาร
อ่าครับผม ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่
ให้กำลังใจ
เกณฑ์นะที่เพิ่งเป็นทหารใหม่ที่เพิ่งเข้าไปอยู่ในตรงนั้นผมอยากเจอน้องๆมากเพราะว่าอยากให้กำลังใจ
แต่ที่ไปต้องระวังนะสองคน
ทำไมครับ
มันเรดาร์มันส่องเจอที่
ใส่หมวกใส่หมวกพี่
เอาเอาสักหน่อย
อ๋อ
ใส่ใส่หมวก
หนึ่งเอาสักหน่อยหนึ่ง
เออครับ
ใส่หมวกเอาหลบใส่หมวกเอาหลบ
เอาใส่หมวกหลบแล้วกันนะครับ
ที่ที่มีเครื่องตัดเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ฝังในหัวเรียบร้อยแล้ว
ล้อเล่นนะครับล้อเล่น